เจาะใจฮีโร่ กลุ่มธุรกิจ TCP ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์กระทิงแดง Ready Zone Plus สปอนเซอร์ แมนซัม เพียวริคุ และ Sun Snack เสริมสร้างศักยภาพให้กับบุคลากรทางการแพทย์ โดยการนำตู้ตรวจ COVID-19 จำนวน ห้าสิบ ตู้ นำแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ อีกทั้งยังมอบหน้ากากอนามัยกว่า หนึ่งแสน ชิ้น ให้กับนักรบชุดขาว และแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วประเทศกว่า สองหมื่น ชิ้น อีกทั้ง TCP ไม่มีนโยบายเลิกจ้างพนักงาน และยังช่วยเหลือบ้านพนักงานที่ขาดแคลนในด้านต่างๆ วิกฤตครั้งนี้ TCP กำลังทำงานหนักและงานนี้ก็มีคุณค่าต่อทุกๆคนในสังคม และตอนนี้นะครับเราอยู่ในสายกับคุณณฑาบุญประสิทธิ์ ผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์และการสื่อสารกลุ่มธุรกิจ TCP สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แรงบันดาลใจที่จุดประกายให้กลุ่ม TCP ยืนอยู่ในฐานะผู้ให้อะในช่วงวิกฤตการระบาดของไวรัส COVID-19 คืออะไรครับ
เริ่มมาตั้งแต่ผู้ก่อตั้งกลุ่มธุรกิจ TCP นะคะ ซึ่งก็คือคุณเฉลียวอยู่วิทยานะคะ ตั้งแต่สมัยที่ท่านตั้งบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัด ที ซี Pharmaceutical เนี่ยก็มีนโยบายในการช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะคะ ท่านเองก็สอนลูกหลานในครอบครัวแล้วก็พนักงานทุกคนว่าเราต้องการที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับนะคะ ไม่ว่าจะมีวิกฤตใดๆในสังคมในประเทศไทยเนี่ยองค์กรเราก็จะเป็นองค์กรหนึ่งที่ให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอค่ะ วัฒนธรรมองค์กรของเราที่สืบทอดมาตั้งแต่ผู้ก่อตั้งเนี่ยจนถึงปัจจุบันก็คือเรื่องของการดูแลสังคมนะคะ ห่วงใยดูแลสังคมอยู่ตลอดเวลาค่ะ
และถ้าพูดถึงความสำเร็จและความภาคภูมิใจของทุกโครงการที่ทาง TCP ได้ทำมา ทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ส่งมอบไปก็ดีครับ รวมถึงแจกจ่ายกับบุคลากรทั่วไปอย่างประชาชนพี่น้องชาวไทยที่ผ่านมาครับ
ในฐานะพนักงานคนหนึ่งขององค์กรนะคะ ก็ต้องบอกว่าความประทับใจเนี่ยคือว่าเริ่มต้นจากหัวเรือใหญ่ของเรา ซึ่งก็คือประธานเจ้าหน้าที่บริหารคุณสราวุธอยู่วิทยา แล้วก็ผู้บริหารท่านอื่นๆนะคะ ที่เป็นผู้นำทีมในการฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลพนักงานในองค์กรของเรา การ make sure ว่าพนักงานในองค์กรของเรามีความปลอดภัยในการมาทำงานนะคะ หรือว่าเขาก็ยังสามารถปฏิบัติงานได้แม้จะต้องทำงานจากบ้านเนี่ยนะคะท่านก็ยังเป็นผู้ที่ลงมือมาดำเนินการบังคับบัญชาการในการช่วยเหลือสังคมด้วยนะคะ คุณสราวุธเองก็เป็นคนที่พูดคุยกับนักรบชุดขาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือพยาบาลว่าต้องการอะไรมีอะไรให้เราช่วยเนี่ยท่านก็เป็นคนที่พูดคุยกับนักรบชุดขาวเหล่านั้นตลอดเวลา แล้วก็สั่งการลงมายังทีมงาน ความภูมิใจอย่างนึงก็คือว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นงานของเฉพาะแผนกองค์กรสัมพันธ์หรือว่ากิจกรรมเพื่อสังคมที่ช่วยเหลือนะคะ จริงๆแล้วทั้งองค์กรของเราเนี่ยพนักงานทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมหมดเลย เริ่มตั้งแต่
ครับ
ซี อี โอ ลงมาไปจนถึงพนักงานขนของ พนักงานส่งสินค้า พนักงานขับรถเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ศักยภาพขององค์กรเรามาให้กับความช่วยเหลือในวิกฤตโควิดครั้งนี้อย่างเต็มที่เลยนะคะ
เมื่อสักครู่คุณณฐาก็ได้พูดถึงพนักงานนะครับ ผมก็อยากถามต่อไปครับ ในขณะที่หลายองค์กรนะนะจำเป็นต้องบอกลาพนักงานในช่วงการระบาดของไวรัส COVID-19 ครับ แต่อะไรที่ทำให้กลุ่มธุรกิจ TCP ไม่มีนโยบายเลิกจ้างพนักงานครับ
นโยบาย เรื่องของการไม่เลิกจ้างพนักงานจริงๆแล้วมีมาอย่างยาวนานนะคะ จริงๆก็น่าจะเป็นแนวคิดของผู้บริหารของของกลุ่มธุรกิจ TCP ที่มองว่าพนักงานทุกคนนะคะไม่ว่าจะทำงานมาสั้นยาวขนาดไหนกับองค์กรก็มีส่วนช่วยเหลือให้องค์กรยืนหยัดมาได้จนปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทอดทิ้งพนักงาน ส่วนในวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ค่ะเราก็มองว่าสังคมเองก็เดือดร้อนอยู่แล้วนะคะ คนตกงานก็มากมาย อะไรที่เราทำได้เราช่วยเหลือพนักงานได้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วยเนี่ยเราก็ยินดีที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ให้พนักงานเนี่ยยังมีงานทำอยู่มีรายได้อยู่ก็ถือว่าเป็นการช่วยพนักงานด้วยช่วยสังคมด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย แต่ก็นิ่งนอนใจไม่ได้ครับ เรามีแผนหรือการตั้งรับเตรียมพร้อมอย่างไรกับ New Normal ในองค์กรครับ
กลุ่มธุรกิจ TCP เนี่ยมีทั้งเรื่องของการผลิตและการจัดจำหน่ายการส่งสินค้านะคะทำให้เราก็ต้องปรับตัวนะคะการไปเยี่ยมลูกค้าเราอาจจะทำไม่ได้เหมือนเดิมต้องเว้นระยะห่างหรือว่าต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยอันนี้เราก็เริ่มเตรียมรับมือมาตั้งแต่โรคก็ยังระบาดอยู่คิดว่าตอนนี้เราคงต้องค่อยๆปรับตัวแล้วก็เนื่องจากการระบาดก็ยังไม่สิ้นสุดนะคะเรายังไม่รู้ว่ารอบสองจะมาอีกหรือไม่ในประเทศไทยเราเองก็ไม่ได้ทำธุรกิจเฉพาะประเทศไทยนะเราทำธุรกิจกับต่างประเทศด้วยหลายอย่างก็คงจะต้องเป็นการค่อยๆปรับตัวค่ะแล้วก็ปีนี้มีโครงการที่จะทำ Digital Transformation ในองค์กรของเรานะคะวิกฤตโควิดก็ทำให้เป็นบททดสอบว่า Structure ที่เราวางไว้โครงสร้างทางด้านเทคโนโลยีที่เราวางไว้เนี่ยส่งเสริมให้เราทำงานในภาวะวิกฤตอย่างนี้ได้หรือไม่นะคะเราก็เห็นว่าเราเรียนรู้อะไรมากขึ้นนะคะแล้วเราก็เห็นว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่เราปรับปรุงได้นะคะก็คิดว่าการที่จะมี Digital Transformation เข้ามาในองค์กรเราเนี่ยก็คงจะช่วยให้เรารับมือกับ New Normal ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตในการทำงานการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเรานะคะหรือว่าการติดต่อสื่อสารกับสำนักงานสาขาในต่างประเทศนะคะหรือการทำงานด้านอื่นๆให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ว่าวิกฤตอะไรจะเข้ามาอีกเราก็ควรจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มาทำให้เราดำเนินธุรกิจต่อไปได้ค่ะ
คุณณัฐาครับ มีคลิปคลิปหนึ่งครับที่เป็นคลิปไวรัลนะครับทางโซเชียลมีเดียชื่อคลิปว่าความในใจของคนทำโฆษณา ซึ่งก็ได้มีการระบายความในใจของคนทำโฆษณานะครับ แล้วก็มีการชื่นชมการตัดสินใจของกลุ่มธุรกิจ TCP เห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าคนที่ทำคลิปไวรัลวิดีโอนั้นก็เป็น Creative Agency ของเราเองนะคะ รู้จักคุ้นเคยกันมาทำงานร่วมกันมาหลายปีนะคะ จริงๆ ปีนี้เป็นปีแรกที่เราต้องยกเลิกแคมเปญกับเขา เราเองก็เสียดายนะคะ เพราะจริงๆทำกันมาหลายเดือน ก็กำลังจะเปิดตัวอยู่แล้ว แต่ว่าวิกฤตเข้ามาก่อน ก็ทำให้เราต้องวาง priority ว่าอะไรควรจะมาก่อนมาหลังนะคะ เราเราก็เห็นตรงกันว่าอาจจะไม่ใช่เวลาที่ที่เราจะทำแคมเปญที่เราเตรียมกันมานะคะ ก็เลยยกเลิกไป แต่ว่าคุณพีชซึ่งเป็นครีเอทีฟที่ทำคลิปไวรัลเนี่ยค่ะ เขาก็ได้เห็นนะคะว่าถึงแม้เราจะไม่ได้ทำแคมเปญอันนั้นแล้ว แต่ว่าเราก็นำทีมสื่อสารองค์กร นำทีมหลายๆทีมที่ทำเคยทำงานด้วยกับคุณพีทเนี่ยมาทำงานเพื่อช่วยเหลือเรื่องของวิกฤตโควิดกันอย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าคุณพีทก็ยังช่วยเราในเรื่องการสื่อสารอื่นๆเนี่ยทำให้คุณพีทเองก็เห็นว่าเออจริงๆแล้วเราไม่ได้ยกเลิกแคมเปญไปเฉยๆนะคะ เราก็ยังเราเอาเวลาเราเอาทุนทรัพย์ที่เรายกเลิกไปบางส่วนเนี่ยก็ไปช่วยในเรื่องเหล่านี้ด้วย คิดว่าสิ่งที่เขามาคุยกับเราตอนที่เขาขออนุญาตเราทำไวรัลคลิปตัวนี้ก็คือสิ่งที่เขาประทับใจว่าลูกค้าของเขาคนหนึ่งเนาะถึงแม้จะยกเลิกแคมเปญกับเขาจริงๆเขาก็เสียหายเนาะไม่ได้ค่าฟรีที่ต้องทำแคมเปญเนี่ยแต่เขาเห็นว่าเราก็ได้ช่วยเหลือสังคมเขาก็รู้สึกภูมิใจไปด้วยแล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสังคมไปด้วยในตัวนะคะ
ครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีการคาดการณ์มาก่อนใช่ไหมครับคุณณัฐาว่าจะเป็นกระแสไวรัลได้ถึงขนาดนี้
ใช่ค่ะจริงๆก็ไม่ได้คาดว่าจะไวรัลนะคะแถมคุณพีทเองก็บอกว่าไม่ลงทุนเลยตัดต่อเองทำเองทุกอย่างนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะแล้วก็ทุกคนคิดว่าตอนนี้ทุกองค์กรทุกหน่วยงานก็ได้ทำการช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วในช่วงโควิดเพราะทุกคนประสบปัญหาเหมือนกันก็คงจะเป็นตัวอย่างเล็กๆนะคะที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเราสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้นะคะ
ผมเชื่อเหลือเกินครับคุณณัฐาว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นจุดประกายบางอย่างให้คนไทยหันมารักกันมากขึ้น เนื่องจากได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่แท้จริงในวิกฤตการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้นะฮะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ครับ แล้วก็หลังจากนี้อยากจะให้คำแนะนำหน่อยครับสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยครับว่าควรจะเตรียมพร้อมรับมือกันอย่างไร การ์ดอย่าตกนะ หรือจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้เรารอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
กาดก็ไม่ตกจริงๆนะคะแม้กระทั่งองค์กรธุรกิจอย่างเรานะคะที่ก็ต้องทำธุรกิจต่อนะคะเพราะว่าเราก็ต้องดูแลพนักงานนะคะเราก็ยังไม่สามารถจะกาดตกได้นะคะในขณะเดียวกันก็ต้องทำธุรกิจด้วยนะคะการดูแลตัวเองตามคำแนะนำของภาครัฐนะคะคงต้องทำกันอย่างเต็มที่นะคะร่างกายก็ต้องดูแลให้แข็งแรงนะคะแล้วก็คิดว่าอยากจะชวนให้คนไทยได้หันกลับมาดูเหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้ววิกฤตนะคะมันมาแล้วมันก็จะผ่านไปถึงแม้ว่ามันจะอาจจะดูยาวนานนะคะแต่มันก็มันก็จะผ่านไปแต่ว่าวันหนึ่งมันก็อาจจะมีวิกฤตใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาเลยอยากจะชวนทุกคนว่าอาจจะกลับมามองค่ะว่าวิกฤตครั้งนี้เราเองในฐานะไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าจะเป็นองค์กรธุรกิจเองเนี่ยเราเรียนรู้อะไรจากวิกฤตครั้งนี้บ้างนะคะแล้วมันมีอะไรที่ทำให้เราเองก็ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ได้อะไรที่เราอาจจะล้มเหลวในการรับมือกับวิกฤตครั้งนี้นะคะแล้วก็นำมาเป็นบทเรียนเพื่อที่เราจะเตรียมรับมือกับวิกฤตใหม่ๆซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นอะไรบ้างที่มันจะเข้ามานะคะบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกถึงความลำบากแต่ก็คิดว่าเหล่านี้ก็จะผ่านไปในเร็วๆนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะที่จะต่อสู้นะคะแล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆเรียนรู้วิกฤตที่ผ่านมารอรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็คิดว่าเราก็จะผ่านสิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันค่ะ
คุณผู้ฟังครับในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่ากลุ่มธุรกิจ TCP ได้ยืนหยัดในฐานะฮีโร่ของชาวไทยทุกคน และทางเราเจาะใจออนไลน์รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้แชร์เรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องชาวเจาะใจได้ฟังในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับคุณณัฐาบุญประสิทธิ์ผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์และการสื่อสารกลุ่มธุรกิจ TCP ที่ให้เกียรติและสละเวลาให้สัมภาษณ์เราวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
เจาะใจฮีโร่